เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับในกันในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็จะมาสรุปกาชาต้นเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ นั่นก็คือตู้สงครามเลือดพันปี ตู้ที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ วะ อ่ะ เอาเป็นว่าตู้พันปีแล้วกัน ตู้พันปี โทชิโร่แล้วก็ชังดูนะผม เป็นตู้ versus นะครับผม เป็น คู่ปรับเนาะที่เจอกันในสงครามเลือดพันปีนะครับผม อ่า ตู้นี้นี่มีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะผม เพราะว่าสองตัวนี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์นะ ใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับผม ส่วนตัวผมนะผมไม่ได้ทายพันปีไว้นะ ผมก็คิดว่ามันจะเป็นเทศกาลนะเออ แต่ว่า อืม มาอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ผมว่าตู้แบบ versus แบบเนี้ย ผมว่าไปกระตุ้นพวกกลางเดือนดีกว่านะ เพราะว่าจะจะได้ให้คนแบบกลางเดือนอะมาเล่นแล้วมัน น่าสนใจเนาะ จะได้ไม่ไม่แบบ อ่า dead dead month อะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนเดือนที่แล้วนี่คือ dead month เลยอะเพราะว่า มันไม่มีคนสุ่มตู้ไม่ค่อยมีอะสองตู้นะตู้วาเลนไทน์กับตู้ เอ่อ อะไรอีคาคุ ไอ้ร่าง สิบสามหน่วยพิทักษ์อะไรสักอย่าง อ่ะ เราว่ากันที่ skill กันดีกว่าเนาะสำหรับสองตัวนี้นะ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะผมสำหรับ ตัวแรกก็คือชังตู้เนาะชังตู้เป็นสาย skill ระยะประชิดนะครับผมเนาะ มีความแรง skill อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ แล้วก็ผู้สังหารฮอนโลนะผม มี link skill ก็คือ เมื่อติดสถานะ skill แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะผม สามารถ combo ได้กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะผม กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้นะครับผมสำหรับลิงก์อันนี้เนาะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับผม ส่วนเกรดเอฟเฟกก็จะมี เก้าพริบตาบวกสองแล้วก็ hit skill บวกอีกหนึ่งนะ เกรดเอฟเฟกก็คือหลอดด้านล่างนะครับผม หลอดที่เมื่อเมื่อเวลาเราตีเต็มแล้วมันจะได้เอฟเฟกต์พิเศษมา นี่คือเอฟเฟกต์พิเศษของมันเนาะ ก็คือเก้าพริบตาบวกสองแล้วก็ hit skill บวกอีกหนึ่ง skill ติดตัวก็จะมีเก้าพริบตาบวกหนึ่ง skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กันสถานะพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนอาบิก็จะมี skill แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ hit skill บวกสองทำความเสียหายใส่ศัตรูที่ติดสถานะ แช่แข็งแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์มี Marauder เอ่อลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อแล้วก็ multi barrier บวกสองผมจาก สาม เป็น ห้า นะ ก็คือตัวนี้มันจะมี barrier ที่ skill สองนะครับ ก็จาก สาม จะกลายเป็น ห้า นะ แล้วก็ เมื่อศัตรูติดสถานะ skill แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ มีโอกาสเพิ่มโอกาสการติดสถานะให้กับศัตรูที่เป็นสายสีแดงเนาะ แล้วก็ เกจเอฟเฟก ของอ่าเอฟเฟกหลอดเนาะ ก็จะมี ลด cooldown อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมถ้าเกจเต็มเนาะ แล้วก็มีเกจ Rampage นะผมก็คือเก็บเกจได้จากการ ฆ่าพวกม็อบนะ ส่วนอันด้านล่างก็คือเริ่มเกจมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นใน พี วี พี นะ อ่า ก็สำหรับตัวนี้เนาะ ก็คือ อ่า สุดยอดตัว skill โคตรพ่อโคตรแม่แรงอีกหนึ่งตัวนะ ที่ ผมว่ามีทรงแล้วน่าจะแรงมากเลยนะ ผมว่าแรงแรงสุดๆเลยผมว่า เพราะว่าแค่ติดสถานะพี่แกก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกตัวหนึ่งนะ ส่วนเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับตัวนี้ก็คือมันไม่มีเพิ่มโอกาสการติดสถานะนะ เออ ซึ่งผมบอกเลยว่าน่าจะบรรลัยพอสมควรนะสำหรับชังดูเนาะ แต่ว่า ก็ถามว่าถ้ามันได้ติดสถานะ แล้วผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวที่ top tier อีกหนึ่งตัวนะนี่น่าน่าสนใจนะ แล้วก็ pattern skill พี่แกก็ไม่ได้แย่นะ ผมว่าค่อนข้างดีนะ skill หนึ่งก็เป็น beam น่าจะยาวมั้ง ส่วน skill สองก็ เป็นพุ่งรับเกราะห้าหน่วยเนาะ แล้วก็ skill สามก็ทั้งจอเหมือนเดิม แล้วก็มีติดสถานะแช่แข็งทุก skill นะผมยกเว้น skill สองนะที่ไม่มี เพราะว่ามันเป็น barrier นะ เออ ก็ตัวนี้ผมให้ประมาณ S น่าจะไม่ต่ำกว่า S นะ ผมว่าน่าจะ S แหละ เออ พันปีเลยนะ เออ S นะ ผมว่าให้ S S น่าจะพอนะ ผมว่า ขาดอย่างเดียวคือ นั่นแหละ อ่า กันไม่ใช่กันดิไอเพิ่มโอกาสการติดสถานะห้าวิ นะ หายไปนะ ถ้ามีนี่คือจะเป็นตัวที่ S S ได้ไม่ยากนะสำหรับตัวนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าปลอบใจแล้วกันสำหรับ ก็เองไม่ใช่ตัวเอกของงานนี้เนาะก็ตัวเอกของงานนี้เขาอยู่นี่นะ เออ ก็คือฮิซึกยะโทชิโร่นั่นเองนะ โอ้โห จะพูดว่าเป็นตัวเอกได้ก็ไม่ไม่ได้เต็มปากนะ เออ เพราะเพราะผมรู้สึกว่า ไอ้ร่างนี้นี่ผมแปลกๆไม่รู้ว่ะ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะสำหรับตัวนี้เป็นสายตีปกตินะครับผม เนาะ เออ pattern skill นี่คล้ายๆไอ้ตัวบนเลยนะ เออ ก็จะมีความแรงการโจมตีปกติอยู่ที่ แปดร้อยสิบเก้า หน่วย ส่วนผู้สังหารคือหัวหน้าหน่วย แล้วก็ link skill อันใหม่นะผมก็คือเมื่อเลือดเต็มตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นี่ผมว่าแปลกนะ เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะสำหรับว่ามันแปลกยังไงนะ ส่วน skill ติดตัวก็จะมีกระพริบตาบวกหนึ่งนะผม แล้วก็หลบความเสียหายยมทูต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แล้วก็ Marauder นะครับผมเนาะ ส่วนอาบิก็จะมีตีกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีปกติแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี buff นะผม แล้วก็ super armor แล้วก็ barrier บวกสิบห้านะผม ตั้งแต่เริ่ม แล้วก็กันสถานะช็อต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม ทำความเสียหาย อ่า killer สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ melee สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันในกิลก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม hit skill บวกหนึ่งและบวกสองในกิลนะ โอ้โห บอกมาเกี่ยวกับกิลนี่ก็ไม่ต้องพูดมากอะไรทำนองนั้นนะ ก็คือตัวนี้ตีกิลนะ ง่ายๆเลย ตีกิลหัวหน้าหน่วยนะผม สายระยะประชิดนะครับผม สุดยอดนะตัวนี้ ก็ มันยังไงอ่ะ ผมว่า มันมัน auto ได้ไหมผมว่ามัน auto ได้นะ ถ้าตัวนี้ปั้นสุดนี่โหดมากเลยนะ ส่วน เรื่องตีกิลนี่ผมว่าประหลาดหน่อยก็คือ เลือดเต็ม อ่าสกิเอตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเลือดเต็มหรอ ผมว่า ไม่มั่นใจแฮะ ผมว่าลองดู ต้องลองดู ถ้าโล่มันทับกันได้ก็จะโอเคนะ ถ้าโล่มันซ้อนกันแบบ อ่า อย่าง ไอ้ลุงกิริโกะให้ห้าอย่างเงี้ย มันมีสิบห้าเงี้ย เปิดมาปุ๊บมันเป็นยี่สิบเงี้ย เออ อันนี้อาจจะน่าสนใจหน่อย แต่ว่ามัน มัน โล่มันน่าจะทับไม่ได้นะ ผมว่ามันทำไม่ผิดมันทับไม่ได้นะ มันก็จะได้แค่สิบห้านะ แต่ว่าต้องลองไปดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าตีกิวแล้วมัน จะอยู่ถึงหรือเปล่า แต่ว่าถ้าตัวนี้นี่คือผมว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณช่วงแรกๆนะ เวฟห้านี่น่าจะโดนเริ่มโดน damage ละ เพราะว่า โล่สิบห้าเนี่ยอยู่ไม่นานหรอกพูดจริงๆนะ ขนาดจูบัสสิบ สิบใช่ไหมเออ ตอนเนี้ยโล่สิบ พี พี นี่ไม่มีความหมายเลย เออ แต่ว่ามันใส่โล่ได้อีกหรือน่าจะใส่โล่ได้อีกปะหรือว่ามันใส่ไม่ได้ผมไม่มั่นใจแฮะ ไอ้ลิงยี่สิบ ผมก็ลืมๆไปเหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยได้ใส่ให้กับตัวที่มันเริ่ม barrier เนาะแบบ ใส่ใส่ barrier สิบห้าแล้วใส่ซ้อนสิบได้อีกหรือเปล่า โอ้ถ้าใส่ซ้อนได้นี่คือมึงโกงนะแอบแอบโกงเลยนะ เออ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเท่นะ เออ ก็เด่นๆเลยคือ skill สองเนาะที่เป็น Vortex Buff นะ อ่า อันนี้ดีนะผมเหมือนซึกิชิมะเลยนะ แต่อันนี้ Vortex Buff ที่ค่อนข้างกว้างนะ กว้าง กว้างกว่าไอเซนแดงมั้ง เอ้ยไอเซนฟ้าดิ ไอเซนฟ้า ไอเซนล่างพาราซอแล้วที่เป็นถือร่มอ่ะ เออ น่าจะกว้างกว่านิดนึงนะ ก็เอาเอาง่ายๆมันเป็นพันปีแหละ เออ ก็ทำให้มันเก่งมานิดนิดนึงนะ ส่วนเรื่องลงด่านก็ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะสำหรับตัวนี้ก็คือ มันตีแรงแล้วอ่ะ เออ ไม่มีปัญหาหรอกผมว่า ก็ประมาณนี้นะสำหรับโทชิโร่ผม ส่วน อ่า rate ผมว่าเหมือนเดิมแบบ สี่จุดห้า หนึ่งจุดห้า แล้วก็หลังตู้นี่ผมว่า เออ ผม ผมเหนื่อยว่ะ ผมเหนื่อยว่ะ เพราะว่า สองตัวเนี่ย รู้สึกว่าสองสามตัวเนี่ย มันเหมือนจะมีอยู่ในตู้ที่มันกำลังมาล่าสุดเลยหรือเปล่า ผมจำไม่ได้ตู้นี้เนี่ย เออใช่ปะเนี่ยตู้เนี้ยมีจูแกมฮัตวานเห็นไหมเนี่ย คือใครเปิดตู้นี้นี่คือใครเปิดตู้นี้หาจูแกมนี่คือกำหมัดอะผมพูดจริงๆอะเพราะว่าจูแกมมันอยู่หลังตู้พันปีนะ มันมาดักได้แบบแย่มากนะแต่ว่าตู้นี้มันดีกว่าเพราะว่ามันการันตีเลยเนาะว่าหนึ่งตัวเนาะว่าเป็น อ่าหน้าตู้เลยนะแล้วมันไม่มีหลุด rate เลยนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเออดี rate มันดีนะแต่ว่ามันเป็นตัวเก่าแล้วอ่ะก็ รอมันดาวแดงนะผมว่าเร็วๆนี้แหละผมว่า น่าจะใกล้ดาวแดงละผมว่าต้นเดือนมาพันปีแบบนี้ผมว่าอาจจะเป็นพันปีดาวแดงชุดถัดไปนะผมว่าเป็นไปได้นะวันที่สิบสามนี้เนาะรอดูนะ ส่วนอย่างอื่น อ่าก็จะมีอุ้ยรอบนี้มาเร็วอ่ะ ไอ้ Living Breaker Quest นะไอ้ Quest เอาแต้มเบิกเนตรเนาะ ก็อันนี้ เอ่อตัว rate นะ คนเล่นคนเล่น rate เนาะ ถึงจะเล่นไหวนะโอ้โหผมปั้นสุดบางตัวยังไม่ไหวเลย เอ่อจากที่ดาวดูตอนนี้นะสล็อตแรกเหรอ Hollow Enemy Hollow Power เหรอ เอ่อ Hollow Power อืม สีฟ้าเหรอสีฟ้า Killer Hollow แล้วก็สีแดง Killer อลันคาอันนี้เยอะนะ แล้วก็สีเขียว สีเขียวยมทูต สีแดงยมทูตเอ้ยสีแดง Killer ยมทูตโอ้เยอะเยอะเยอะ แต่ละตัวนี่เยอะจังเลย ขอ ขออนุญาตเช็คก่อนนะ สีฟ้าฮอลโล อ๋อเนี่ยเซนจูมารุโอ้โหเยอะนะเยอะเยอะ work สุดก็น่าจะเป็นเซนจูนะเซนจู เอ๊ะหรือว่าผมเห็นไม่ผิดมัน มันมันบอกว่าเป็นอลันคาหรือเปล่าถ้าอลันคาก็ต้องเป็นอ่าอุนคิโอล่านะ ส่วน สีแดงเนาะยมทูต โอ้น้อยมากเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอผมจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูใหม่ขอดูใหม่ จะได้บอกถูกนะ อ่าสีแดงยมทูตแล้วก็สีฟ้าอลันคา สีแดงยมทูตแดงยมทูตนี่ไง แดงคิลเลอร์ยมทูตโอ้โหน้อยมากเลยนะ ขนาดมันไม่จำกัดแล้วนะผมว่ามันมันไม่จำกัดอ่าอ่าพวกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่จำกัดเผ่าแล้วนะว่ามันควรยังไงเนาะแต่ผมว่าดีสุดก็น่าจะเป็นซาราคิแดงตัวนี้เนาะเฮมปาจิตัวนี้เนาะ แล้วก็ ลิเย่ปั้นสุดได้อยู่แล้วก็อุราฮาระโอเคนะครับผม แล้วก็ เอ่อสีเขียวอารันคานะผม โอ้สีเขียวอารันคานออิโทล่า เนี่ยเหรอเออประมาณนี้นะ โอ้ไอเซนไอเซนจบผมว่าไอเซนรับจบนะไอเซนจบเลย ตู้ไอไอแถว บรรทัดสองนะดูง่ายเลยบรรทัดสอง ไอเซนนะ อืม อ่ะเท่าที่ดูเท่าที่ดูนะเท่าที่ดู เท่าที่ดูอันนี้อ่า speed melee อ๋อ melee นะผมอ่าอันนี้งั้นอันนี้ผมว่าเซนจูแล้วแหละเซนจูมารุตัวแรกนะ อันสอง อันสอง เอ่อสีแดง ไอ้สีฟ้าอารันคาใช่ไหม ไอ้สีแดงดิ อ๋อมันแดงอารันคานี่หว่าลืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมละเดี๋ยว จำผิดจำผิดอันนี้ขออภัยขออภัยโอ้โห แดงคิลเลอร์อันคานะเอออ่าลูเคียนะแดงคิลเลอร์อันคาลูเคีย อ่า ไอ มายุริเนาะเออประมาณนี้สองตัวนี้ได้นะผมส่วนแถวสุดท้ายก็น่าจะเป็นลีเย่นะ ลีเย่ ลีเย่อุราฮาระเคปาจินะ อ่ะไอตัวนี้อาจจะแซมได้อยู่นะแต่ว่าผมว่าลำบากนะผมว่าสองสามตัวเนี้ยโอเค ว่าบูโน่ก็ได้บูโน่บูโน่ก็โอเคนะ อ่าประมาณสี่ตัวเนาะโอ้สีแดงยมทูตเยอะนะผมว่าพอใช้ได้นะแต่ว่า ข้อบังคับเลยคือต้องปั้นสุดแล้วก็เบิกเนตรมีสามช่องขึ้นไปนะผมขั้นต่ำนะก็คือ มันจะได้แบบตีแรงนะเพราะมันมีมอนอีกบางประเภทนะที่เลือดเยอะแล้วก็ตีไม่ค่อยจะเข้านะ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น เอ่อเลดเมนอสนะ เอ่อเลดเมนอสก็ rerun อีกแล้วนะช่วงนี้ไม่มี raid ใหม่มาเลยนะอยากให้มี raid ใหม่มาบ้างอะ แต่ว่ารอบนี้นี่คือ ไม่ไม่นับสองตัวนี้ก็คือแถวบนนี่คือ ก็เล่นยากนิดหน่อยนะ แต่ว่าก็ใช้ได้นะผมสำหรับแถวบนเนาะเออก็โอเคนะ ก็อย่าลืมตีกันด้วยนะครับผมเพราะว่ามันมันได้เพชรเนาะสำหรับเอ่อ raid เมนอสเนาะก็ประมาณนี้แล้วสำหรับข่าวสาร ต้นเดือนมีนาคมเนาะก็เงียบเงียบเงาเงาอีกแล้วนะ ก็รออีเวนต์มานะผมก็ เล่นก็ได้นะผมแล้วก็อย่าลืมไปเปิดด้วยนะผมตู้พันปีนะค่อนข้างดีนะแต่ว่า raid นี่เฉยๆมากนะกับหลังตู้นะ ก็พยายามเปิดให้ได้หน้าตู้แล้วกันนะผมก็ขอให้พรด้วยนะผมก็สำหรับ มีข้อผิดพลาดอะไรพูดผิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็ขออภัยนะผมเพราะว่าไม่ได้พูดนานแล้วต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะผม <laughs> ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็คือเปิดกาชาแหละนะไว้เจอกันผมสวัสดีครับ